ห้าร้อย คำเกี่ยวกับแก่งกระจานสปีดในรูปแบบภาษาไทย ชื่อเรื่อง YouTube แก่งกระจานสปีดไฮสปีดแห่งผืนป่าเพชรบุรีเส้นทางสู่ธรรมชาติที่เร็วที่สุด บทความ YouTube ความยาว ห้าร้อย คำ แก่งกระจานสปีด แคนคราชานสปีด คือโครงการรถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติในจังหวัดเพชรบุรีและพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เส้นทางสายนี้ถูกออกแบบเพื่อผสานความทันสมัยเข้ากับธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ เป็นการเดินทางที่รวดเร็วปลอดภัยและรักโลกในเวลาเดียวกัน รถไฟแก่งกระจานสปีดมีความเร็วสูงสุดถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งเชื่อมต่อจากกรุงเทพมหานครสู่สถานีแก่งกระจานโดยใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้น เส้นทางนี้ยังมีจุดแวะสำคัญได้แก่สถานีเพชรบุรีบ้านลาดแก่งกระจานและมีระบบบริการทันสมัยทั้งห้องโดยสารระดับพรีเมียมและระบบ ไวไฟ ฟรีตลอดเส้นทาง โครงการนี้ไม่เพียงแค่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางเท่านั้น แต่ยังช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ โดยจุดหมายปลายทางของผู้โดยสารส่วนใหญ่คือการสัมผัสธรรมชาติอันสงบสุข เช่นเขาพะเนินทุ่งจุดชมทะเลหมอกสุดอลังการ หรือจะเป็นการล่องเรือชมวิวตามแม่น้ำเพชรบุรีก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน แก่งกระจานสปีดยังถือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบพลังงานสะอาดลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในพื้นที่อนุรักษ์ช่วยลดผลกระทบต่อสัตว์ป่าและธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการเดินทางที่รวดเร็วแล้ว ผู้โดยสารยังสามารถเพลิดเพลินกับการชมวิวธรรมชาติจากหน้าต่างรถไฟที่ออกแบบให้มีกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งร้านอาหารบนขบวนรถระบบแปลภาษาอัตโนมัติและแอปพลิเคชันมือถือที่ให้ข้อมูลเส้นทางและแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง ในอนาคตแก่งกระจานสปีดยังมีแผนขยายเส้นทางเชื่อมต่อกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางชายฝั่งตะวันตกของไทย เพิ่มโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างยั่งยืน สำหรับนักเดินทางสายธรรมชาติแก่งกระจานสปีด คือคำตอบของการเดินทางที่ไม่เพียงแค่รวดเร็ว แต่ยังให้คุณได้ใกล้ชิดกับผืนป่าธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอย่างแท้จริง คำอธิบาย Description พบกับแก่งกระจานสปีด รถไฟความเร็วสูงสายใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อใจกลางกรุงเทพมหานคร สู่ผืนป่าธรรมชาติระดับโลกอย่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สัมผัสการเดินทางรวดเร็วแต่รักโลก พร้อมเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ใกล้ชิดธรรมชาติในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก่งกระจานสปีด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวเพชรบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแข่งกระจานสปีด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมท่องเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮสปีดเทรน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟสายธรรมชาติ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายเขียว แท็ก แก่งกระจานสปีด รถไฟความเร็วสูงไทย รถไฟสายใหม่ ท่องเที่ยวธรรมชาติ เพชรบุรี แก่งกระจาน ไฮสปีด การเดินทางสีเขียว มรดกโลก เที่ยวไทย ท็อป สิบ keyword แก่งกระจานสปีด รถไฟความเร็วสูง เพชรบุรี อุทยานแห่งชาติ ท่องเที่ยวธรรมชาติ เที่ยวแก่งกระจาน ไฮสปีดเทรน รถไฟสายใหม่ การเดินทางรักโลก มรดกโลกทางธรรมชาติ หากต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือภาพประกอบวิดีโอ เพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ